เครือข่ายเด็กและเยาวชนในจังหวัดพังงา ร่วมกันจัดโครงการหิ่งห้อยนำทางสู่แสงสว่าง เพื่อเด็กและเยาวชนอำเภอตะกั่วทุ่ง และอำเภอท้ายเหมือง มุ่งหวังป้องกัน และแก้ไขปัญหาของเด็กและเยาวชน นายเยี่ยมสุริยาพาลุสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดงานโครงการหิ่งห้อยนำทางสู่แสงสว่าง เพื่อเด็กและเยาวชนอำเภอตะกั่วทุ่ง และอำเภอท้ายเหมือง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา ณ โรงเรียนตะกั่วทุ่งงานทวีวิทยาคม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา พร้อมด้วยนายอำเภอตะกั่วทุ่ง ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดพังงา เครือข่ายเด็กและเยาวชนในเขตอำเภอตะกั่วทุ่งและอำเภอท้ายเหมือง จำนวน หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมงาน นายสุพนัสต้นไพศาล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนตะกั่วทุ่งงานทวีวิทยาคม รองประธานสภาเด็กและเยาวชนตะกั่วทุ่ง กล่าวรายงานการจัดโครงการว่า สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดพังงา ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนอำเภอตะกั่วทุ่ง และอำเภอท้ายเหมือง และหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดโครงการดังกล่าวขึ้นมา เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้ระดมพลังสมอง พลังกายในการร่วมกันป้องกัน และแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่กำลังแพร่ระบาดในกลุ่มเด็กและเยาวชน ได้เรียนรู้ถึงเหตุและผลของปัญหา รวมทั้งเป็นการสร้างเครือข่าย และภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กและเยาวชน ในเรื่องของยาเสพติด โรคเอดส์ และวิธีการป้องกันตนเองจากขบวนการค้ามนุษย์ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา
ในการเข้าไปรักษาในประเพณีเอาละครับเราเข้าใจ